ในช่วงนี้พื้นที่อำเภอชายแดนไทยกัมพูชาด่านจังหวัดสุรินทร์เกิดมีฝนตกหนัก พบว่าชาวบ้านได้พากันออกจับอึ่งอ่างมาขายกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่บริเวณด้านหลังตลาดการค้าชายแดนช่องจอม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทางตลาดจัดให้ประชาชนได้นำพืชผักของป่ามาขาย พ่อค้าแม่ค้าต่างนำเอาอึ่งอ่างมาขายกันเป็นจำนวนมาก โดยราคาก็แตกต่างกันไป อย่างอึ่งไข่จะขายในราคากิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท ส่วนตัวที่ไม่มีไข่จะขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท อึ่งลายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยเฉพาะอึ่งไข่จะได้รับความสนใจและขายดีเป็นพิเศษ แม้ว่าราคาจะสูงก็ตาม เพราะตัวที่มีไข่ไม่ว่าจะเป็นต้มแกงหรือย่าง จะมีรสชาติที่หอมอร่อยและมีความมัน ถือเป็นอาหารชั้นยอดของชาวอีสานที่หากินได้แค่ปีละครั้งเท่านั้น